ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับช่องน้าหมีนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเฝ้าหมายเก่าครับไอ้ที่ว่าหมายข้างทางคอนกรีตนะครับผมนู่นครับฝั่งโน้นทางคอนกรีต วันนี้มาคนเดียวครับฉายเดี่ยวเลยเจ้าโดมเขาไม่ได้มาด้วยครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามชมด้วยกันครับ ว่า จะมีตัวหรือเปล่าหมายเก่านี่ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าหมีด้วยนะครับ เห็นคนติดตามหนึ่งคนเป็นกำลังใจมากเลย มีกำลังใจทำคลิปครับ วันนี้เวลาน้อยนะครับมีเวลาครึ่งวัน ไปครับไปลุ้นไปชมด้วยกัน ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนี่ย น้ำมันลงครับ น้ำมันยุบ สภาพหมายก็จะเป็น เนี่ยครับกึ่งร่องปาล์มแบบเนี้ย ผมนั่งอยู่หัวร่อง ไปครับไปลุ้นด้วยกัน เวลาครึ่งวันของเราจะได้ ตัวสักกี่ตัวหรือจะไม่ได้ตัวเลยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับ แต่หลุมมันนะครับดูหลุมมันมาตีวันนั้นผมเข้ามาไม่มีหลุมเนี่ยครับหลุมปลานิล หลายหลุมเลยครับนี่ ไปชมกันเลยครับผม เรียบร้อย มาหนึ่งๆ ตายเลย เต็มก้านคอเลยมั้งเนี่ย มาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ เอา นี่ครับ แต้มแรกเรามาแล้วครับโดนนี่นะครับ เขาก้านคอเลย มาแล้วครับแต้มแรก มันรู้มากแล้ว พอทำท่ายกปืนปุ๊บมันลงเลยครับผม ขยับนิดเดียวเองครับมันบุ๊บลงไปเลย โดนครับ ขยับปืนทีแรกมันลงเลยครับ มันขึ้นอีก เอาติดแล้วมั้งนี่ มันนี่ อุ้ยโดนหางนิดเดียวเองครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ โอ้โดนกลางอยู่คิดว่าจะโดนหางนิดเดียว โดนดีอยู่ครับแบบนี้ นี่ครับประมาณ 4-5 ขีดครับผม มาแล้วครับแต้มที่สอง ตัวแล้วครับบ่ายนี้ โดนไหมน่ะ ข้าม ข้ามครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยใจร้อน รีบยิงไปหน่อยครับ เสียดายครับเสียดาย เอาใหม่ครับเอาใหม่ มันไม่วิ่ง เดี๋ยวรอมันขึ้นอีกครับ โอ้โห ล้มเลย โดนไหม โดนโดนครับโดนครับ โดนแล้วโดนเข้าแล้ว <laughs> วิ่งใหญ่เลย ยิงตัว ที่แล้ว ข้ามครับ <laughs> รีบไปหน่อย แต่ตัวนี้ไม่พลาดครับผม นี่ครับแต้มที่3เรามาแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บสายก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะด้วยนะครับกดติดตามช่องน้าหมีด้วยนะครับ ไปครับลงไปเอาปลากัน นี่ไซส์ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้มีโลครับ อุ้ยนี่ครับ สวยงามๆครับ ไปครับชมกันต่อ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม ข้างทางครับ สายดำมาได้นะครับนี่ หลุมเยอะครับ ทางนี้ เปิดกล้องไม่ทันเลยครับย้ายหมายมาเมื่อกี้นี่เอง นี่ครับผม นี่ครับ สายงามๆ ไปครับชมกันต่อ นี่ครับเพิ่งย้ายหมายมาได้ยิงตัวเดียวนะครับนี่ครับ ตัวกวน <laughs> เป็นฝูงเลยครับ ดูครับดู <laughs> โอ้โห ย้ายหมายต่อครับ ถิ่นของเขาอย่างว่าแหละ ดูครับดูเจ้าตัวน้อยดิ เห็นไหมเอ่ยในกล้อง นี่ครับตัวตีดหนึ่งน่ารักมากเลย <laughs> ไปครับย้ายหมายหมายแตกแน่นอนแบบนี้ <laughs> เป็นฝูงเลยครับ เอาเลยพี่ตามสบายเลยเดี๋ยวผมจะย้ายหมายให้ ไปครับย้ายหมายหมายแตกครับแบบนี้ ครับ จะพาท่านผู้ชม มาดูในร่องปาล์มครับผม เดี๋ยวรอตรงที่ควายมาลงที่ให้น้ำมันใสก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปนั่งใหม่ ไม่รู้ว่าในร่องปาล์มจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผมไปครับ บังกิ่งปาล์ม เดี๋ยวไปปาล์มบัง โดดเลยครับผม โดนแล้วครับ หมายล่องปาล์มเรา เดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ โอ้ไซส์ดีเลยครับผม นี่ครับ ไซโลไซโล ในกล้องเห็นไหมครับ โอเคครับ โดนครับ โดนครับผม น้ำฝั่งนี้ที่ควายเล่นยังขุ่นอยู่เลยครับได้ย้ายกลับมาฝั่งนี้ละ ในร่องปาล์มได้ตัวเดียวแล้วครับ ไม่ลอยแล้วครับในร่องปาล์ม ติดดีไหมเนาะ พันไม้ครับผม นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์เชือกก่อนครับแป๊บนึง ไปครับท่านผู้ชมพาลงไปเอาปลาลึกเปล่าไม่รู้ ถ้าจะลึกเหรอครับเนี่ย ไม่กล้าดึงครับกลัวขาด โอ้โตอยู่ครับ อุ้ยเนื้อกับขาด นี่ครับผม ไซโลเรามาอีกแล้ว ครับโดนหางนิดเดียวเอง ไปครับเอาขึ้นไกลๆน้ำก่อนแล้วหลุด นี่ครับมาแล้วไซโล โลกว่าด้วยมั้งครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามกันเยอะๆ ไปครับชมมันต่อมันจะมีตัวอีกหรือเปล่า ได้ลงน้ำแล้วกวนหมายแล้วด้วย